สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอเชิญชมวิวนะคะ แก่งตำบลโคกก่อนะคะ น้ำชลประทานนะคะ ที่ลึกนะคะ กินพื้นที่นะคะ ก็คิดว่า100กว่าไร่นะคะ จากนี้คือ ตรงถนนใหญ่ตรงคูใหญ่นะคะ ทุกคนบ้านโคกก่อนะคะ ค่ะ ไปถึงนู่นนะบ้านหนองคูนด้วยนะคะ บ้านโคกก่อแล้วก็ถัดไปก็เป็นบ้านหนองแวงนะคะ หนองแวงนะคะ แล้วก็บ้านหนองหิน บ้านหนองหินเสร็จแล้วก็หางหางเขานะคะ จะไปบ้านหนองคูนนะคะ บ้านหนองคูน บ้านหนำจั่นนะคะ ทุกคนก็สามารถมาหาปลาได้นะคะ ได้ตลอดนะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ คือไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ใครจะมาหาก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าต้อง ระมัดระวังนะคะ ถ้าไม่ชำนาญในการหาปลานะคะ ก็ ต้องมีผู้ เชี่ยวชาญอยู่ใกล้ๆนะคะ ทุกคน แล้วก็นอกจาก จะหาปลาได้แล้วนะคะ ตรงนั้นนะคะก็สามารถว่ายน้ำได้นะคะเขาจะมีแบบ เป็นซุ้มๆนะคะสำหรับ เขาเรียกแพนะคะ ทุกคนขายอาหารนะคะ สามารถนั่งทานอาหารได้นะคะ แล้วก็มีจุดว่ายน้ำนะคะ แต่ถ้ามาว่ายน้ำก็ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะน้ำอาจจะลึกนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็น้ำค่อนข้างเยอะหน้านี้หน้าแล้งนะคะ เดือนเมษายนก็รู้สึกว่าน้ำเยอะอยู่ค่ะ ค่ะ สามารถมาว่ายน้ำได้นะคะ ช่วงสงกรานต์นี้ หรือว่ามาลอยกระทงนะคะ บรรยากาศนะคะ บ้านเราก็เป็นบ้านหนองหินนะคะ ทุกคนก็ สามารถหาปลาได้นะคะ ในโซนนู้นหรือว่าทำการเกษตรนะคะ ใช้น้ำไปรดผักนะคะ ทุกคนน้ำแก่งชลประทานบ้านโคกก่อค่ะ ถ้าเกิดว่าแวะมานะคะ อย่าลืมมาชมนะคะ มาชม เขาก็มีลอยกระทงแล้วก็จัดพิธี แข่งนางนพมาศด้วยนะคะ ที่บ้านลงบ่มนะคะ ที่เราขับผ่านมาเนี่ยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ แก่งชลประทานบ้านโคกก่อตำบลโคกก่ออำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ ขอบคุณค่ะ
Det är inte så.
เพื่อนๆคะค่ะที่เราขับมาจาก น้ำชลประทานนะคะ ตรงมาก็จะข้างหน้านี้ก็คือวัดนะคะ You can go straight วัดบ้านโคกก่อนะคะ ทุกคนตำบลโคกก่อ ร่มรื่นดีนะคะวัดบ้านโคกก่อต้นไม้เยอะค่ะทุกคน This is water
Mm-hmm.
tank. Yeah, they will do this one. They will do this one in บ้านหนองเห็น Yeah, this one, what do you call?
We'll show it to me.
Yeah.
To
แม่เมง this one.
me, this one.
ค่ะอันนี้คือโบสถ์นะคะ บ้านโคกก่อนะคะ สวยงามสง่ามากๆค่ะคิดว่าสร้างมานานแล้วล่ะ นี่พระอุโบสถ บ้านโคกก่อค่ะทุกคน สาธุค่ะ You can go outside this or this one. บ้านโคกก่อก็เป็นบ้านตำบลนะคะ ทุกคน มีอยู่ประมาณ 300 หลังคาเรือนคิดว่านะคะ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก You want to go to sit there? นี่วัดอีกข้างหน้าของวัดนะคะ จะมีต้นโพต้นมะม่วง ต้นมะพร้าว ต้นจำปีจำปานะคะ ทุกคนศาลาการประเรียนก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ไปค่อนข้างใหญ่ ชุมชนก็เป็นชุมชนเก่านะคะ ที่อยู่มานานแล้ว รู้สึกว่าบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างเก่าค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ชุมชนเก่า คนก็อยู่มานานนานแล้วเนาะตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยาย ยันลูกหลานก็เป็นสภาพ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนบ้านใหม่ ก็เป็นหลังคาเก่าๆอยู่ค่ะนี่ต้นขามมะขามใหญ่ slow down this one. โอเค นี่บรรยากาศค่ะ ส่วนหนึ่งของบ้านโคกก่อนะคะ ทุกคน โอเค ขอบคุณมากนะคะออกมาข้างนอกนี่ก็จะเห็นบ้านใหม่อยู่ บ้านสร้างใหม่นะคะ ทุกคน นี่บ้านสร้างใหม่ Look this house. โอเค ขอบคุณนะคะ
I don't think I'd like to.